เป็นเดือนแล้วหรือเปล่าหรือยังไง กลับมาเล่นแล้วตอนนี้ โอเค ขอแชร์เข้าเฟซก่อนนะฮะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค เรียบร้อย มาฮะ อย่ารีรอเลย จัดเข้าโหมดแรงเลย แพ้ชนะไม่สน ไปแบบเดียว ไม่มีทีม จัดเลย มา มา มาลูโบก่อน อย่าแย่งแล้วกัน ถนัดแต่ลูโบอะ <laughs> เล่นแต่ลูโบ โอ้โอค้างว่ะ
My power is limitless!
สกงสกินไม่มี
Who dares face the mighty Lu Bu?
โอ้สามร้อยเจ็ดสิบห้าอะไรแจ้งเตือนสองข้อความอะไรอืม มีแต่คนเซียนๆด้วยฝั่งนู้น มีแท้งสองฝั่งนู้น มาหลอดนี่ไม่รู้ว่าแท้งป่ะ ไม่ได้เล่นนานแล้วไม่รู้อะไรแล้ว ลืมหมดละ ทีมเราไม่มีแท้งเลยชิบหาย อืม เน็ตเราช้าเหรอ โอ้ยอม เน็ตช้าจริง เราช้าเกิน หกสิบ โอ้ย เก้าสิบ อ๋อ ช้า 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 อ๋อ ดีมาก อย่าแหลกนะ อือหือ อือหือ เปิดเกมก็รู้เลย
The enemies will arrive in five seconds.
โอเค
I am the best warrior between heaven and earth!
โอ้ย แดงเลยเหรอ
Prepare to engage.
Is there anyone out there who can give me a challenge?
เรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าแหลกมากๆนี่ไม่ไหวนะผมหยุดเลยแหละหยุดการ stream เลย ไม่ไหว
No one can stand against me.
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ไปรวมกลางกันหมดเลย
I bow to no one.
อืม ให้เขาได้ first blood อีกอ้าว อ้าว เออ ดี
I am the best warrior between heaven and earth. Might is the only truth.
โอ้ยแหลกไม่ไหวโอ้ยแหลกเกินอย่างนี้ โอ้ย
An ally has been defeated. Requesting support.
แหลกเลยแหลกเอ้ย
No one can stand against me.
Hang on, I'm coming. An ally has been defeated.
Is there anyone out there who can give me a challenge?
Your tower has been destroyed.
แหลกเว้ยแหลกแหลกเว้ยแหลกแหลกเว้ยแหลก
Enemy ultimate.
I bow to no one.
โอ้ย อืมแหลกเข้าไปเอาแหลกแหลกแหลกเข้าไปโอ้ย ไม่ไหวแล้ว <laughs> ขออยู่ stream เลยอย่างงี้ โอ้ยตายแหลกแหลก วิ่งตั้งร้อยกว่าหกสิบสี่เนี่ย
Your tower has been destroyed.
I am the best warrior between heaven and
กากไม่ใช่ นะเนี่ยแหลกนะเนี่ยดูโอ้โหโห ขอหยุด stream นะฮะไม่ไหวแล้ว